ปกติตรงนี้น่ะจะมีด่านตำรวจมาตั้งนะครับ แต่ตอนนี้ ตำรวจไม่มาตั้งด่านมันหนาว นะครับอากาศเย็นมากครับตอนนี้ครับ ตรงการเส้นศรีนครินทร์นะตอนนี้จะไม่เข้านะครับ ตัดเข้าแยกนะครับ หัวหมากนะครับ เบาบางถือว่าเบาบาง โอเคครับเดี๋ยว ให้ชมนี้ครับผมครับ
ลมบ่ได้พัดแต่ความหนาวมาพัดเงาเข้ามาปกคลุมหัวใจ เป็นจังใดแน่น้อคนไกลกำลังเหงาใจคือกันบ่ ห่มผ้าแน่เด้อ ยามนอนพักผ่อนหลายๆฮู้บ่หน้าหนาวปีนี้คงได้แค่รอ รออ้อมกอดจากคนคิดฮอดหลายๆ ลมบ่ได้พัดแต่ความหนาวมาพัดเงาเข้ามาปกคลุมหัวใจ เป็นจังใดแน่น้อคนไกลกำลัง
เฮ้ยมันหนาวพี่น้อง เนี่ยไออุณหภูมิตอนนั้นก็ประมาณ20ถึง นะฮะประมาณรู้สึกได้19รู้สึกนะมันรู้สึกมัน16แต่ความรู้สึกนะแต่อุณหภูมิมันบอกว่า19ถึง22องศาก็เป็นอากาศเย็นดีนะครับก็ผม เดินทางส่งอาหารก็ โอ้เย็นครับ ดูครับหลายคนเลยครับแบบน้อยมากที่จะออกมาครับ ครั้งแรกของกทมครับโอ้เย็นครับ